เจริญพรญาติธรรม ทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ พระอาจารย์จะมาแนะนำวิธีใช้ ใบตัดไม้ ที่ใช้กับลูกหมูหรือว่าหินเจียขนาดสี่นิ้ว ให้อย่างถูกต้องและปลอดภัย นี่คือ ที่ใช้กับหินเจีย ตัวเล็กขนาดนี้ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์ ที่สำคัญสำคัญในการใช้ ในการประกอบ ใบหินเจียเข้ากับหินเจียก่อน อันดับแรกก็ได้แก่หินเจีย นะแล้วก็ ฝา safety นะ ที่ใช้ป้องกัน ใบหินเจีย แล้วก็ ตัวของใบตัดไม้ ที่ ใช้กับหินเจียขนาดสี่นิ้ว แล้วก็แหวน นะที่ใช้กับ ใบตัดไม้ นะแล้วก็ประแจขัน นะที่ใช้ขันในรูนี้นะ แล้วก็ไขควง นะ ลำดับต่อไปเรามาดูวิธีการประกอบ อย่างปลอดภัยเราก็ ใส่ นะใส่ใบ นะ ใส่ฝากำบังหรือว่าตัว safety ตัวนี้ นะให้เข้าให้กับกับตัว หินเจียแล้วก็ให้มันอยู่ใน ตัวที่ล็อกกับหินเจียได้พอดี นะเราก็ขันให้แน่น นะ ขันให้แน่น นะตัวนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าใครไม่มี ก็ต้อง ไปซื้อมานะไปซื้อมาใส่ถ้า เราจะใช้ ใบตัดไม้ ตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากเพราะว่ามันจะ safety ไม่ให้เรานั้นนิ้วขาดมือขาดได้เลย เมื่อ เรา ใส่ฝา safety เข้าไปแล้ว เราก็ใส่ใบหินเจียเข้าไป โดยที่เราจะใช้โลโก้ นะหันเข้าหาตัวหินเจีย นะหันอย่างนี้นะหันเข้าหาตัวหินเจีย และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือแหวนตัวนี้จะขาดเสียไม่ได้ถ้าขาดหายไป ก็ไม่ต้องใช้ห้ามใช้เด็ดขาด หรือถ้าจะใช้ต้องไปหาซื้อมาใหม่ นะเพื่อที่จะให้มัน มาล็อก มาล็อกกับรูนี้พอดี ถ้าเราไม่ใส่มันจะหลวมคอแคกคอแคกคอแคกเวลาเราเอาไปใช้มันจะคลอนแล้วมันจะสะบัดกระพือ แล้วมันก็จะทำให้ นิ้วเราขาดได้นะหลุดได้ขาดได้ เราต้องหามาใส่ให้มันพอดีรู อย่างนี้นะให้มันพอดีรูบังคับมันไว้อย่างนี้พอดีนะไม่มีร่องไม่มีรูเลยแล้วเราก็เอาตัวเมีย ประกบเข้าไปโดยที่ เราเอาด้านที่เป็นหลุม ตรงนี้ นะด้านที่เป็นหลุมตรงนี้เข้าด้านในนะส่วนที่เป็นด้านนูนนี้อยู่ด้านนอก เราก็ ประกบเข้าไป นะประกบเข้าไป ทีนี้เมื่อประกบเข้าไปแล้ว ตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อก นะตัวล็อก ที่ พอกดเข้าไปปุ๊บมันจะหมุนฟรีไม่ได้เราก็ หมุนใบให้มันแน่นแล้ว เราก็ต้องใช้ตัว ตัวหมุนเนี่ยนะ ตัวล็อกเนี่ยที่เขาให้มากับเครื่องเนี่ย ล็อกเข้าไปอีกทีหนึ่ง ห้ามใช้มืออย่างเดียวนะครับ ห้ามใช้มืออย่างเดียวเพราะว่ามันจะทำให้เรา นิ้วขาดได้ถ้าใบมันหลุดออกมานะหมุนเข้าไป นะทั้งสี่รูเลย หมุนเข้าไปให้แน่น เสร็จแล้ว นะ ปกติหินเจียเนี่ยเขาจะมีมือจับตัวนี้มาให้ นะมือจับตัวนี้มันจะถอดได้แต่ คนส่วนใหญ่ ไม่ใช้ ถ้าเป็นใบอื่นนะไม่ใช้ก็ยังพอได้แต่ถ้าเป็นใบตัดนี้นะใบตัดไม้นี้ถ้าไม่ใช้ ไม่ได้เลยนะมีโอกาสที่จะนิ้วขาดได้เพราะว่า พอตัดไม้ไปแล้ว มันจะเกิดการสะบัดเนื่องจากว่าไม้มันบีบ แล้วมันจะสะบัดถ้าจับมือเดียวอย่างนี้นะมันจะสะบัดเข้าหาตัวและมันจะทำให้เรา นิ้วขาดมือขาดหรือว่าหน้าฉีก ก็ได้แล้วแต่มันจะโดนส่วนไหนก็คือขาดอย่างเดียว นะ เราก็หมุนเข้าไปให้แน่น นะตัวนี้สำคัญ ถ้าไม่มีตัวนี้ห้ามใช้ใบตัดชนิดนี้นะ ห้ามใช้ใบตัดชนิดนี้เป็นอันขาด เมื่อ เราจะนำเอาไปใช้ เราจะต้องเอานิ้วเนี่ยสอดลงไปในรู เพื่อไม่ให้ มือเนี่ยมันหลุดออกจาก หินเจีย เวลามันสะบัดเนี่ยนิ้วตัวนี้มันจะล็อกเอาไว้ได้ นะ แล้วเวลาเราใช้ เราก็จะอย่ากดแช่ร่องเดียว เราก็กดยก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 เพื่อให้ร่องมันกว้างไม่ให้ไม้มันหนีบนะ เดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะ อ่าเปิดให้ดู นะเปิดให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้ตัดนะ เวลาเราใช้เราก็เอานิ้วสอดเข้าไป แล้วเราก็ใช้กดด้านนี้ อ่า ลำดับต่อไปพระอาจารย์ก็จะลองตัด ไม้ให้ดูนะ อ่าอย่าลืมนะเอานิ้วใส่ อ่าถ้าเรายกตัดอย่างนี้มันจะขาดแล้วไม่สะบัด อ่า นะ เราต้องค่อยๆยกตัด นี่ก็จะลองให้ ดูอีก อันหนึ่งนะอันนี้เป็น ไม้อีกอย่างหนึ่ง ก็จะลอง ลองให้ดูนะ อย่าลืมนะเอานิ้วสอดไปในนี้นะ นะ เห็นไหมเห็นไหมสะบัดไหม ถ้าเราไม่ใส่นิ้วไว้ปุ๊บ มันจะสะบัดเข้าหากันเลย เพราะนั้นเราต้อง safety ทุกอย่างนะมือจับแล้วก็ฝาประกับนะ safety ตัวนี้นะแล้วก็อย่าลืมล็อกให้แน่นนะ ก็ขอฝาก ช่างทั้งหลายทั้งที่เป็นพระทั้งที่เป็นฆราวาสนะอย่าประมาทนะ